เที่ยวเมืองน่าเที่ยวกับจังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีตัวเมืองนั้นอยู่ติดกับริมแม่น้ำโขง มีมนต์เสน่ห์เป็นจังหวัดที่มาเที่ยวง่ายมากๆ คือบินตรงมาได้เลย มาเที่ยวเมืองน่าเที่ยวไปกับ AirAsia ที่มีเที่ยวบินจากกรุงเทพดอนเมืองมานครพนมสูงสุด สี่ เที่ยวบินต่อวัน สะดวกมากๆ คือบินมาเที่ยวทั้งที สนุกจะรีวิวขอเป็นไกด์พาเที่ยวจะพาทุกคนไปมู ไปหาความรู้ไปทำบุญและไปหาของกิน พร้อมแล้วก็ไปเที่ยวกัน เริ่มแรกต้องมากับที่นี่แลนด์มาร์คของจังหวัดนครพนมพระยาศรีสัตตานคราชซึ่งเป็นพญานาคองค์ทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสาน มีความสวยงามโดดเด่นประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง หากใครมาขอพรหรือบนบานองค์พญาศรีสัตตานคราชอาจสำลิดผลเพราะมีความเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์จริง และถ้าพูดถึงแม่น้ำโขงเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวหาความรู้ที่โลกใต้น้ำกับที่เลย พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดโลกของปลาแม่น้ำโขงอันนี้เราแนะนำเลย มีปลาน้ำจืดหลากหลายชนิดมากๆ โดยเฉพาะตรงทางเข้าจะมีน้องเต่าที่เราสามารถให้อาหารได้ พอเริ่มเข้าไปข้างในเราก็จะพบเห็นกับเหล่าน้องปลาหลากหลายสายพันธุ์เลยทุกคน เดินชมได้ความรู้เกี่ยวกับปลามากมาย และไฮไลท์ของที่นี่คือการมาลอดอุโมงค์ปลาขนาดใหญ่ ซึ่งในนั้นจะมีปลาบึกตัวใหญ่ว่ายไปมา ต้องถ่ายรูปเซลฟี่เอาไปอวดโซเชียลกันหน่อย แล้วถ้ามีเวลาต่อจะพาไปทำบุญกันที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร หรือพระธาตุพนม ซึ่งเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอีสาน ซึ่งใครมานมัสการพระธาตุครบเจ็ดครั้ง เขาบอกว่าจะเป็นลูกพระธาตุเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หรือแม้แต่การได้มากราบองค์พระธาตุพนม ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญยิ่งนัก และพระธาตุพนมนั้นยังเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์อีกด้วย ใครเกิดวันอาทิตย์ต้องมาที่นี่เลย จากนั้นกลับเข้าตัวเมืองมาเดินหาของกินกันที่นี่กับถนนคนเดินนครพนม มีร้านค้าร้านอาหารเพียบเลย จะช้อปปิ้งเสื้อผ้าแฟชั่น ร้านของฝากคือมีหมด เป็นถนนคนเดินที่จัดอยู่ในย่านเมืองเก่าที่มีเสน่ห์มากๆ บอกเลยว่าต้องมาเดินดูจริง ๆ แนะนำเลย มาเที่ยวเมืองน่าเที่ยวกับ AirAsia สะดวกตรงเวลา และมีเส้นทางบินครอบคลุมสุดในไทย แล้วจองได้ที่ airasia ดอท คอม ได้เลย บอกเลยว่าทุกคนห้ามพลาดกันนะ